Alan story week นี้จะพาไปทะเลทราย Wadi Rum ทะเลทรายสีชมพูสวยที่สุดในโลก ซึ่งบรรยากาศเหมือนเดินอยู่บนดาวอังคารกันเลยนะครับ
โอ้มันมาทางนี้แล้ว
โล
ฮัลโหลวันนี้เราไปไหนครับ
ไปไกล
ไปทะเลทรายว้าว ข้างทาง
นั่งรถไฟ
ต้องนั่งรถไปอีกใช่ไหม
ถึงแล้ว
จะถึงแล้วเนาะโอเค ไปลุยทะเลทรายกัน
Let's go.
Let's go
นี่เรามาดูรถไฟ ใช่รถไฟสมัยน่าจะแบบร้อยกว่าปีแล้ว ก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งหกสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ออตโตมันร่วมกันเลย อ๋อ
Steam train
มายังรถไฟเป็นเยไก
ทางรถไฟเป็นทะเลทราย
ดูด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนรถนะครับ มานั่งเป็น jeep car นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะเข้าไปยัง โรงแรมที่เราพักกันคืนนี้นะครับ ก็เป็นเต็นท์เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเต็นท์ที่เราไปนอนกันเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผม
มีบับเบิ้ลเปล่า
ระหว่างทางเนี่ย มี bubble เปล่า โรงแรมมี bubble เปล่า
โอ้
เอา bye bye ก่อน
เอาไปเลย อ่าได้ดิ
เราพยายามว่าเนี่ย
โอ้มันมาทางนี้แล้ว
หลุดเปล่า
อุ้ยอุ้ยหลุดหลุด โอ้อะไรหลุด นั่นไง มันหลุด
ลมแรงนะ
เฮ้ย ไม่เคยเจออย่างนี้เลยอ่ะ ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เจอพายุทะเลทราย เฮ้ย พายุทะเลทรายก้อนยักษ์ ก้อนใหญ่กว่าตรงนี้อีก นี่คืออยู่ท่ามกลางพายุ โอเคเขายังเชื่อ น่าจะหมดแล้วแหละ นั่นไงที่พักของเราถึงกันแล้ว
อันนี้อันนี้โอ ไป bubble ของเรา
ไป hotel ใช่ไหม
โอ้
เห็น bubble แล้ว ต้องรอช่วงเย็นๆเขาถึงจะเปิดม่าน
คือเขาบอกว่าถ้าเปิดสองประตูพร้อมกันอะ bubble จะฟีบใช่ไหม
ใช่
ใช่ยุบเลย
แล้วถ้า bubble ฟีบอะเราจะโดนค่าปรับอะไรปะวะ
ไม่ มันก็แค่แค่ปิดทั้งสองเนี่ยมันก็ขึ้นกลับ
ไม่
อ๋อเหรอ
อ๋อคือ
Amazing
มันอัดลมตลอดเวลาเหรอ นี่ห้องของเรา
ทำเลยดีจังเลย สองสอง
เออ
ใช่
โอ้ยมีความเป็นส่วนตัวมากแม
เนาะ
่
นี่สองศูนย์เก้านี่ของเรา
โอเค เดี๋ยวเรามาแวะเก็บกระเป๋าแล้วไปจิ๊บทัวร์กันครับ
Let go!
กำลังออกไป ทะเลทรายนะครับ เป็นจี๊ปทัวร์ ใช้เวลาสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เพื่อไปดูสถานที่สำคัญภายใน Wadi Rum แห่งนี้กัน ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างครับ Lawrence Spring นะครับ น่าจะต้องปีนขึ้นไป โอ้ก็ปีนขึ้นไปใช่เปล่าครับ สูงมากเลยเดี๋ยวเราหารูปมาแปะให้ดูนะครับ นี่น่าจะอยู่ด้านบนนู้นเลยอ่ะ น่าจะมีเป็นแหล่งน้ำอ่ะ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Lawrence Spring เพื่อเชิดชูเกียรติของ Lawrence ซึ่งเป็นเป็นมิตร กับชนชาติอาหรับ และก้อนนี้น่าจะเป็นแบบสมัยเนบาเทียนเป็นการแกะอักษรสมัยโบราณ น่าจะประมาณ สองพัน กว่าปีนะครับ สองพันห้าร้อย โดยประมาณ
Next station.
What are you doing?
ไปแจก
โอ้เล่นทรายเหรอครับ นี่นะครับ ทะเลทราย ให้ดูความละเอียดของทรายนะครับ ละเอียดมาก นี่ ดูสิ
ป้าพาไปไหนครับเนี่ย
นี่เรากำลังอยู่กันที่จุดที่เรียกว่าเป็นแคนยอน น่าจะเป็นซอกหินนะครับ ด้านในก็น่าจะมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์นะครับ โดยเฉพาะยุคของนาบาเทียนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันด้านในนะครับ Let's go นี่เป็นซอกนะครับ ด้านในก็เป็นแคนยอน เดินเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ตามฝาของหินเนี่ยก็มีการแกะสลัก ส่วนใหญ่ก็เป็นร่องรอยของ สมัยนาบาเทียนนะครับผม
กำลังเข้ามาตามซอก นี่ไง
แกะสลัก
เป็นรูปต่างๆ โอ้ นี่อะไรนะ คล้ายๆอูฐเหรอ <laughs> มีน้ำตามทางด้วย ไป
แล้วแดงแล้ว อันนี้เป็นรูปสะพานนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นขนาดเล็ก ก็คือหินกัดเซาะจนเป็นแบบช่องช่องหิน แล้วก็กลายเป็นสะพานเห็นคนเดินไปด้านบนด้วยดูดิ
โอ้
นี่เดี๋ยวเราไปดูอันใหญ่กว่านี้นะครับ
Let's go!
ไฮไลท์หนึ่งของ Wadi Rum นะครับ เป็นช่องหินนะครับ แล้วก็ถูกกัดเซาะ แล้วก็กลายเป็นสะพานด้านบนนะครับ คนก็เดินได้นะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของสะพาน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Lawrence House นะครับ
ลอเรนซ์น่าจะเคยอยู่ที่นี่นะคะ แต่ว่าโครงสร้างดั้งเดิมเนี่ยสร้างโดยชาวนาบาเทียน
โอ้คาเมลไหนไหนเดอะซันอยู่ไหน ว้าว
และอีกหนึ่งไฮไลท์ของทริป Wadi Rum ที่ขาดไม่ได้ก็คือ การชมพระอาทิตย์ตก อาซิดาวิสปาปาเลย ได้เวลาดินเนอร์ของพวกเรา
นี่น่าจะเป็นเนื้อ
ซุป
แล้วก็สลัด เยอะแยะมากมาย ข้าว อะไรก็ไม่รู้ vegetable
แกงไก่ something
chicken butter สปาเกตตี้
สปาเกตตี มันฝรั่ง
อืม
มะเขือยาว
ตรงนี้ก็สลัดเต็มไปหมดเลย
สลัดทั้งหลาย
นี่ก็คือ main ปลาตัวใหญ่มากแซลมอนแน่เลยอะไร
ปลาเนื้อเสียส้มแซลมอนเหรอ
เออ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ขนมเต็มเลย นี่แล้วเราก็อิ่มกันแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้อง bubble ของเรานะครับ กลางคืนก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็น bubble ห้องข้างๆของพวกเรา อารมณ์เหมือนเป็นแบบดาวอังคารเบาๆ Nice you like it like it และนี่ก็คือภาพที่เราถ่ายได้จากเต็นท์ของเรานะครับ กล้อง iPhone ได้ถึงขนาดนี้ แล้วกล้องโปรจะขนาดไหนคิดดู ที่เห็นขาวๆนี่ก็คือทางช้างเผือกล้อมรอบด้วยดาวนับล้านจริงๆครับ สำหรับวันนี้พอกันเท่านี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อลันด้วยนะครับ
บ๊ายบาย